สวัสดีค่ะโกโก้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าโดยใช้ถุงยางอนามัยนั่นเองนะคะ มาลองทำขำๆดูบ้างนะคะ ใครรับได้ก็ดูสนุกๆนะ ใครรับไม่ได้ก็ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะ ก็ไปดูคลิปของสองคนนี้มานะคะ เป็นไอดอลของโกโก้เลยก็คือ Manny Moore กับ Jeffree Star นะเขาลองแต่งหน้าด้วยถุงยางอนามัยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาลองแต่งกันบ้าง เป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลย เห็นเขาแต่งหน้าโดยใช้พับซิลิโคนบ้าง แล้วก็อะไรนะซิลิโคนที่ไว้แปะนมบ้างนะ ก็เลยอยากจะลองดูว่าถุงยางอนามัยมัน work หรือเปล่านะคะ วันนี้ใช้ของ Durex Featherlight นะคะ จริงๆใช้ condom ของอะไรก็ได้นั่นแหละ ข้างในเป็นแบบนี้ นะถุงยางอนามัยจริงๆเขาไว้สำหรับใช้ปกป้องการตั้งครรภ์และก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เขาไม่ได้เอาไว้แต่งหน้านะ แต่ว่าอยากจะลองเล่นดู อันนี้เป็นถุงยางอนามัย Durex Featherlight ผิวเรียบ ผนังไม่ขนาน มีกระเปาะ มีสารหล่อลื่น โปร่งแสงไม่มีสีทำจากน้ำยางธรรมชาตินะคะ ก็ขนาด ห้าสิบสอง มิลลิเมตรขนาดใหญ่เลย หมดอายุได้ สิบสอง ปี สองห้าหกสอง นะคะ เรามาเริ่มกันเลย ฉีกมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เปิดออกมา มีเจลหล่อลื่นด้วยนะ ลื่นเฉียว มันมีเจลหล่อลื่นอยู่นะ ก็แบบลื่นๆหนึบๆ เป็นมันๆแบบเนี้ย บอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่จำเป็นอย่าทำตามนะคะ เพราะว่าบางคนหน้าอาจจะแพ้เลเท็กซ์นะคะ หรือว่ายางในถุงยางอนามัยก็ได้นะ วันนี้ก็จะใช้ Beauty Blender สีชมพูนะคะ condom วันนี้ไม่ได้สีชมพูเลยใช้ Beauty Blender สีชมพูละกัน บีบน้ำออกให้หมาด แล้วก็ ใส่ไปข้างใน อุ๊ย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  อุ๊ย ลงไหม ลงไหม ยัดไข่ใส่ถุงยาง <laughs> หมายถึงฟองน้ำไข่นะคะ อย่าคิดลึก อึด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 ยัดไม่เข้าอ่ะ ติดหัว อุ๊ย พอเป่าลมแล้วแบบเข้าที่เลย นะ ก็ได้แล้วเข้าที่แล้ว บีบตรงส่วนหัวนิดนึงให้อากาศออกไปนะจ๊ะ ก็ได้ไข่สีชมพูในถุงยาง มัดตรงนี้นิดนึง โอเค พร้อมแต่งหน้าแล้ว เป็นแบบนี้เนาะ ค่ะก็ลง มอยเจอไรเซอร์ก่อน ใช้มอยเจอไรเซอร์ของอะไรก็ได้นะ วันนี้ใช้ของ Mario Badescu แล้วก็ใช้ condom เกลี่ยลงไปนะ อืม <laughs> โอเค เสร็จแล้วก็จะใช้รองพื้นนะคะ วันนี้ใช้ของ True Match L'Oreal ได้ยินเสียงไหม มันดัง เฮ้ย มันก็โอเคอยู่นะ มีรอยสิวตรงข้างนี้นิดนึง เฮ้ยแก มันโอเค ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะคะ แต่มันมีเสียง อย่างเงี้ย ไหนดูใกล้ๆสิ อืม แต่ว่าตรงแบบ ตรงปีกจมูกอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเนียน มันแบบว่ากดกดแล้วมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาแบบเนี้ยนะ มันแบบไม่ได้แบบว่าซับไปเหมือนฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ อีหัวตรงหัวนี้มัน ขนาดเอาลมออกแล้วนะ เฮ้ย ก็โอเคระดับหนึ่ง ใช้ได้อยู่ เป็นไงอ่ะ คุณผู้ชมเป็นไงคะ เสร็จแล้วก็จะมาลงด้วยคอนซีลเลอร์นิดนึงนะ ตรงนี้มีรอยสิว ใต้ตา หางตา ใช้ condom เหมือนเดิม blend เฮ้ย มัน มันทำให้ชีวิตฉันยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แต่มันก็ได้อยู่อะคุณ เคลิ้มเลยอะ <laughs> จริงๆถุงยางอนามัยเนี่ยเขาไม่ให้ใช้กับอะไรที่มันเป็นน้ำมันนะ อย่างรองพื้นอย่างคอนซีลเลอร์เนี่ยมันมีน้ำมันนะ จริงๆมันก็ เอามาแต่งหน้าไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดว่าไปเวลามีไปมีเพศสัมพันธ์น่ะใช้อะไรที่มันมีน้ำมันมันจะเสื่อมมันจะแตกง่ายนะคะ มันจะเปื่อยบางงานเถอะ เฮ้ยคุณ มันก็โอเคอยู่นะ อืมให้ดูใกล้ๆ เกลี่ยรองพื้นเกลี่ยคอนซีลเลอร์ได้เรียบเนียนระดับหนึ่งโดยที่ไม่กินรองพื้นด้วยแหละดูสภาพกันเป็นไงบ้างตอนนี้ นะสภาพก็ยังโอเคอยู่ยังไม่ขาด เสร็จแล้วก็จะมาลงแป้งฝุ่นนะคะ ลงแป้งฝุ่นมันก็ใช้ได้อยู่แต่มันติดมาเป็นกระจุกเลยอะมันแบบ เออใช้วิธี แป้งฝุ่นนี่ใช้วิธีกดไม่ work แล้วใช้วิธีปาดมันแบบเออเรียบเรียบลื่นนี่นะ <laughs> ทำอะไรแผลงๆเรา อย่าลืมนะคะเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เฮ้ยแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นก็คือได้อยู่แต่ว่าต้องใช้วิธี ลากลากเอานะแบบลากลากลากมันก็จะแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลยอ่ะ ดีกว่า ไหนลองเป็นแป้งอัดแข็งบ้าง นะแป้งอัดแข็ง ติดไหมก็ติดนะ เฮ้ย ก็โอเค เผื่อใครจะไปใช้ฟองน้ำร่วมกับใครก็จะได้ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง พูดเล่นนะพูดเล่น ลงแป้งแข็งก็โอเคอยู่นะ เสร็จแล้ว ลงรองพื้นด้วยถุงยางอนามัย condom นะคะก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจกว่าที่คิดไว้นะก็ไม่มันใช้ Beauty Blender เฉยๆก็ดีกว่าแต่ว่า ลองทำอะไรแผลงๆดูก็ <laughs> สนุกดีนะมันก็โอเคอยู่เดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อให้เสร็จนะคะค่ะ ค่ะก็แต่งเบาๆพอนะวันนี้ก็มาทดสอบการลงรองพื้นด้วย condom นะคะสรุปก็คือว่าถุงยางอนามัยเนี่ยมันมีไว้สำหรับใช้ปกป้อง เวลามีเพศสัมพันธ์นะคะแต่ถ้าเกิดเอามาใช้กับหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ที่โอก็ลองนะมันก็ไม่ได้เลวร้ายหรือว่า fail เท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันผิดจุดประสงค์นะก็ดูขำๆนะคะก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอยากให้โกโก้ทำคลิปอะไรบอกนะคะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมท่าจบพบกับ techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ